ออกมาแน่ อ๋อไม่ใช่ออฟลุง อืมลุงมา ไม่ครับ ลุงลุง เดี๋ยวช่างมาอีกรอบนะ ป้อนให้ยายสองกระป๋อง พ่อขนมมาแล้ว
อืม
ขนมไข่มาแล้ว นี่ขนม <laughs> ขนมไข่ <laughs> นี่กี่อัน ห้าอัน มีห้าอัน เฮ้ย เต็มถุงเลย <laughs> ได้กิน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยใครเอ่ย สวัสดีค่ะ คุณสายดัน เอฟ ซี สุรชัยสุรชัยการช่างเลิฟหกครับ <laughs> สวัสดีครับพ่อจ๋าคุณสุรชัยมา ให้หัวใจสีลุ้งมาสามดวง แล้วก็ เออหัวใจตาโตอีกสองอันพ่อจ๋าคุณสุรชัยให้มาขอบคุณค่ะ พ่อชูสองนิ้วให้ <laughs> สายดัน เอฟ ซี สุรชัยการช่าง แล้วก็ให้สองนิ้วสองอันด้วย <laughs> ชูสองนิ้วไหมพ่อสองอันนะ <laughs> พ่อก็ชูสองนิ้วให้ เอ้ย พ่อกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ กินหมดชามเลย มีกำลังใจเยอะแยะเลย นี่ค่ะ กินหมดชามเลยก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ไม่ใส่ผัก อุ้ยให้โชว์โป้งมา <laughs> ว่าให้โป้งมาสองอันด้วย ให้โป้งแบบนี้มาสองอัน แล้วก็ให้หัวใจสีรุ้งมาอีกสองอัน <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสุรชัย เดี๋ยวพ่อจะกินชามะนาว ชามะนาวกับน้ำเต้าหู้ต่อนะคะ ชามะนาวกับน้ำเต้าหู้ อันนั้นไว้ตอนเย็น อันนี้ไว้ตอนเย็น อันนี้ใส่กล้วยตอนเย็น อันนี้ไว้ใส่กล้วยตอนเย็น เตรียมไว้ให้ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณคุณสุเอ่อคุณสุรชัยนะคะ สายดัน เอฟ ซี สุรชัยการช่าง ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นให้เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย อ้าว คุณสุรชัย